ที่บ้านเลขที่นะครับ ยี่สิบสามทับสาม หมู่เจ็ด ตำบลบางจาก อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นบ้านของนางอภิญญามอนเจริญ อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ ซึ่งเดิมที่นั่นเป็นสวนเก่าสมัยนายฉ่ำมอนเจริญหรือตานะครับ ปลูกไว้สมัยยังมีชีวิตเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก่อนพบต้นกล้วยนะครับ ได้มีนางสิริพรมอนเจริญ แม่เจ้าของบ้านนะครับ ได้ฝันว่ามีผู้หญิงกับเด็กชายนะครับ มาขออยู่ด้วย นางสิริพรนะครับ จึงตอบตกลงว่าได้ แล้วผู้หญิงดังกล่าวนะครับ ก็ได้ให้เงินจำนวน ห้าร้อย บาท แก่นางสิริพร จากนั้นไม่กี่วันนะครับ นายพิเชษฐ์สาเลิก อายุ สามสิบแปด ปีนะครับ ซึ่งเป็นลูกเขย ได้ไปขุดหน่อกล้วยหลังบ้าน ตนจึงได้ไปเห็นนะครับ ต้นกล้วยต้นหนึ่ง ซึ่งออกลูกประหลาด ซึ่งเครือที่ออกนะครับ เป็นที่บริเวณกลางลำต้น และดูคล้ายหัวพญานาค ตนจึงประหลาดใจ และได้วิ่งบอกญาติให้มาดูกัน และจากนั้นนะครับ คนข้างบ้านได้พาเด็กหญิงนริศลาตันเจริญนะครับ หรือน้องส้ม อายุ สิบเอ็ด ปี ซึ่งเด็กดังกล่าวนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นมีความเชื่อว่ามีความสามารถพิเศษ มีความสามารถนะครับที่สามารถสื่อกับสิ่งลี้ลับได้ จึงพาเด็กคนนั้นไปที่ต้นกล้วย และเด็กดังกล่าวนะครับ ได้บอกว่าตนเห็นผู้หญิงและเด็กชายอยู่ที่ต้นกล้วย และน้องส้มนะครับ หรือเด็กหญิงนริศลาได้ทำการสื่อสารกับต้นกล้วยประหลาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นางสิริพรได้ไปซื้อชุดไทยแบบเด็กผู้ชาย มากราบไหว้บูชา และก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ประหลาดขึ้นนะครับ ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กับบริเวณต้นกล้วยนะครับ หลังบ้านหักล้มลง แต่ลักษณะการหักนะครับ น่าจะล้มมาจากทางบ้านของตน แต่กลับล้มไปอีกทางหนึ่ง ถูกบ้านของเพื่อนบ้านด้านข้างนะครับ ได้รับความเสียหาย หลังจากนั้นนะครับ ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็ได้แห่มาดู และทำตามนิสัยคนไทยนะครับ คือเสี่ยงโชคตามปกติครับ
กลางต้น
อืม
ก็ถึงได้นึกถึงผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาว่าที่มาเข้าฝันอ่ะ
อืม
ก็ก็มองดูแล้วว่ามันคล้ายพญานาค
บอกให้ คือไม่ไม่เหมือนกล้วยธรรมดาทั่วไป
ใช่
กล้วยธรรมดาทั่วไปคือหวีต้องตกลง
ใช่ตกลงอันนี้ขึ้น
อืม
ก็ลูกเขาชื่อนาคราชนะครับ
อ๋อ เขาบอกลูกเขาชื่อนาคราช
อ่าลูก อืม
เขาก็บอกว่าเขาสื่อเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้มาให้หวยนะแต่เขาจะมาช่วยเหลือ
อืม อืม อืม
สร้างสรรค์งานข่าวโดย PENEAK สตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ